เจอแล้วตอนนี้เป็นลำตัวนะครับ มันใส่ผ้าขาวม้าผืนหนึ่งนะครับ ซึ่งไม่มีเสื้อใส่นะครับ
สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่านะครับ เช้านี้เป็นสิ่งที่ผมคาดเอาไว้ไม่มีผิดเลยนะครับ ผมมานอนเฝ้าผีของไอ้พรานเยี่ยมนะครับ ที่มันชอบมาก่อกวนผมหน้าทางเข้าป่านะครับ ซึ่งผมโดนมันเล่นงานแต่เช้านะ ผมมานอนเฝ้า เหมือนมันจะรู้นะครับ มันส่งพวกขุนไสยมันเหลืออะไรสักอย่างนะครับ บินว่อนตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยถึงกับต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเช้ามืดนะครับ นี่ฮะทุกคน เป็นเวลาตีห้านะครับ จะหกโมงแล้ว ผมต้องลุกขึ้นมานะครับ เพราะผมโดนตัวอะไรบางอย่างนะครับ ต่อยเขาที่ตรงนี้ นี่ น่าจะเป็นแตนหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมรู้ดีนะครับว่าน่าจะเป็นไอ้พรานเยี่ยมนะครับ ที่ใจยังแค้นผมอยู่นะครับ น่าจะส่งพวกทูตผีนะครับ มาเล่นงานผมหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าเป็นตัวอะไรไม่รู้นะ ที่มันส่งมาบินมา ผมเนี่ยผูกเปนะ อยู่ๆเปก็ร่วงลงมานะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบริเวณนี้ครับ โอ้ย นี่ผมถึงกับต้องวิ่งกระจายเลยนะครับ ในเช้านี้นะแตน น่าจะเป็นแตนนะครับ หลังเบอร์หือมาเลยนะครับ บินว่อนขึ้นมาต่อยผมนะครับ โอ้กำลังหลับนะครับ อยู่ๆไปก็ตกลงมานะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยตัวพวกนี้นะครับ เล่นงานผมนะครับ โชคดีนะครับ ที่ผมมีของดีติดตัวผมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู นี่เป็นของอาจารย์สามนะครับ ที่ให้ผมเก็บติดตัวไว้ตลอดนะครับ ห้ามให้ใครนะครับ เป็นสิ่งนี้นี่เองนะครับ <coughs> ผมก็นอนทั้งคืนนะ ไม่เคยโดนต่อยเลย อยู่ๆโดนบินขึ้นมาต่อยผมเฉยเลย เนี่ยตัวอย่างเยอะเลย ผมรู้ดีนะครับว่าเป็นฝีมือไอ้พรานเยี่ยมแน่นอน เดี๋ยวผมต้องเอาสัมภาระนะครับของผม เก็บกลับไปนะครับ นี่เป็นทางเข้า ป่าของบ้านผมนะจะเช้าแล้วเชียว เหมือนมันมาทำพิธีตั้งแต่เช้ามืดแล้วนะ ตัวของมันเองเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่าอยู่ไหน นะครับทุกคน ซึ่งณตอนนี้มันก็น่าจะรู้ดีว่า เป็นเวลาที่ชาวบ้านเขาเนี่ยจะหลับจะนอนกันหมดแล้วไอ้พรานเยี่ยมเนี่ยก็เลยถือโอกาสนี้นะครับ อ่ามาเล่นงานผมนะครับ นี่ เดี๋ยว ตกไปคอ เคล็ดเลยนะทุกคนนะ ไม่หนำซ้ำยังโดน ฝูงแตนนะครับถล่มเข้าที่คางแล้วก็ลำตัวของผม หลายตัวมากครับ ดีแค่ไหนนะที่ผมมีของดีอาจารย์สามติดตัว ไม่งั้นผมแย่แน่เลย เฮ้ย เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยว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  ปิดไฟกัน แม่งสว่างพอดีเลยทุกคน ฟ้าเป็นใจจัด เดี๋ยวทุกคนเห็นอะไรท่านไหมด้านหน้านู้น ผมว่าไอเนี่ยต้องมี เหตุเกี่ยวข้องอะไร สักอย่างนะครับเกี่ยวกับไอ้พรานเยี่ยมนะครับที่มันมาเล่นงานผม นะครับผมคิดว่านะมันน่าจะมาทำพิธีกรรมอะไรพวกนี้ตั้งแต่ เช้ามืดแล้วนะครับตั้งแต่ประมาณตีสี่ตีห้าอะไรแบบนี้ แล้วก็มันเพิ่งทำพิธีเสร็จนะครับ ผมมานอนเฝ้าผมคาดไว้ไม่มีผิดเลยนะเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวต้องเอาให้ชัวร์ก่อนว่าว่าใช่ ผีหรือว่า คนของไอ้พรานเยี่ยมไหม ดูดิ ตอนเนี้ยชาวบ้านเขาหลับกันหมดแล้ว ไม่แปลกที่ว่ามันจะมาทำพิธีนะ เดี๋ยวขอดูให้มั่นใจก่อน ผมเกรงว่าเป็นชาวบ้านที่นี่มาทำพิธี ทำมั่วขึ้นมาผมจะ ซวยเอาเดี๋ยวขอดูให้มั่นใจก่อน เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวจะแอบดูดีกว่า เข้าไปใกล้ไม่ได้นะครับ นั่นเห็นไหม ดวงไฟ ดวงไฟ เทียนนะครับเล็กๆด้านหน้านั้น เดี๋ยวเราต้องดูให้มั่นใจก่อนเราต้องดูให้มั่นใจก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดวงไฟนั้นมันเป็น มันคล้ายดวงไฟผีโพงมากครับทุกคน เห็นไหมเหมือนมันกำลังจุดทำพิธีอะไรบางอย่างนะครับ เดี๋ยวทุกคนลอง มองให้ชัดๆก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าผมคิดว่าถ้าเป็นคนของไอ้พรานเยี่ยมเมื่อไหร่แล้วก็ ผมเข้าไปเล่นงานแน่นอนนะครับ เดี๋ยวดูให้ชัดๆก่อน ตรงๆนะว่าผมไม่ยอมนะครับผมโดนเล่นงานขนาดนี้นะ ผมไม่ยอมนะครับ ให้งานผมแต่เช้าเลย เหมือนมันรู้ว่าผมมานอนดักมันอะ เห็นไหม ดวงตาแดงๆอะ ทุกคนเห็นไหมครับ ดูให้มั่นใจก่อนเดี๋ยวดูให้มั่นใจก่อน บ้านผมตอนนี้ยังไม่มีใครตื่นนะครับทุกคน บรรยากาศมันค่อนข้างที่จะดีนะครับ ถ้าคนแบบไม่มีงานด่วนจริงๆเขาไม่ตื่นมาทำนะครับซึ่งไอ้พรานเยี่ยมมันน่าจะรู้อยู่แก่ใจดีเลยนะ ผมว่าร้อยทั้งร้อยเป็นคนของไอ้พรานเยี่ยม แน่นอน นะครับ ดูดิ เดี๋ยว เห็นแล้วตอนนี้คือ ดวงไฟนั้นน่าจะเป็นดวงไฟของเทียน แต่ดวงไฟสีแดงๆผมคิดว่าน่าจะเป็นดวงไฟตรง อาจมูกของเขานะครับที่ ใช้ส่องนำทางนะครับ พอเวลาตอนเช้าเขาก็จะกลายเป็นคนปกตินะครับเพื่อที่จะไม่ให้คนรู้ว่าเขาเป็นผีโพงนะครับซึ่งแสงนะครับ จากที่ผมสังเกตแล้วมันจะค่อยๆหายไปนะครับตามแสงสว่างของ อาบ้านนะครับ เจอแล้วตอนนี้เป็นลำตัวนะครับ มันใส่ผ้าขาวม้าผืนหนึ่งนะครับซึ่ง ไม่มีเสื้อใส่นะครับ ซึ่งผมซูมใกล้มากทุกคน เห็นไหม หน้าของมันอย่างสยองอะ เดี๋ยวดวงไฟอยู่แถวไหนนะทุกคน ดูกันเนี่ย เดี๋ยวผมมั่นใจแล้วตอนนี้ว่าเป็นคนของไอ้พรานเยี่ยมแน่นอน เดี๋ยวผมจะดูกันว่ามันจะทำอะไรของมัน คนของไอ้พรานเยี่ยมทุกคน
มันจุดเทียนทำพิธีหรือเปล่านะครับ ผมพร้อมแล้วครับ ไอ้เวน ไอ้เวนตะไล มาทำอะไรวะ เฮ้ย กูถามว่ามึงมาทำอะไร เฮ้ย มึงจะไปไหน เดี๋ยวมีบ้านด้วยทุกคน ข้างหน้านั้นมีบ้านด้วย เฮ้ย ข้างหน้านั่นเป็นที่พักของ คนพม่านี่ เดี๋ยว ข้างหน้านั้นเป็นที่พักของคนพม่า ไอ้นี่มันจะแอบ หลบมาสักที่นะครับเดี๋ยวผมเห็นมันนั่งละ มันวิ่งไวทุกคน มันวิ่งไวมาก เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันกำลังทำพิธีอะไรผมจะทำร้ายก่อน เดี๋ยวผมจะไล่ล่ามันให้สุดทุกคน ไม่ต้องห่วงครับ ผมจะตามมันให้สุดเดี๋ยวก่อน ทุกคนดูซิว่ามันทำพิธีอะไรของมัน นี่เป็นสายสิญจน์นะครับ สายสิญจน์ โอ้ สายสิญจน์รอบไอ้นี้เลยอ่ะ สายสิญจน์รอบเลยทุกคนแล้วก็ เหมือนเป็นอึของ วัวนะครับ มันทำการจุด เทียนเอาไว้ที่นี่นะครับซึ่งมีสายสิญจน์รอบตรงนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยทุกคนไม่รู้ว่ามันทำพิธีกรรมบ้าบออะไรนะครับใส่ครอบครัวผมหรือเปล่า ผมจะทำร้ายมันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปตามล่ามันแน่นอนทุกคน ผมรู้ที่อยู่แล้ว แล้วผมก็รู้ด้วยว่ามันจะหนีไปไหน เดี๋ยวมันเจอผมแน่ครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะให้มันกลับไปหาคนที่สั่งมันมา อย่างสะสม โอ้ แม่ง โคตรแค้นอะทุกคน โอ้ แม่งผมมานอนเฝ้าแม่งเหมือนมันรู้จัดอะทุกคน มันรู้ดีเลยนะ แบบดักทางผมไว้เลยอะ มันเหมือนมันปลุกเสกพวกแตนนะครับมาเล่นงานผมก่อนเลยนะครับ ดูดิ ซึ่งดูนะทุกคนตอนนี้มันเดินไปทางนั้นละ มันไม่ได้เข้าไปในบ้านของ อาที่ชาวเมียนมาอาศัยอยู่นะครับ เดี๋ยวมันเข้าไปทาง ฝั่งนู้นของผืนป่านะครับซึ่งป่าที่นี่ผมจะรู้ ทุกซอกทุกมุมนะครับว่ามันจะไปทางไหนนะครับ เดี๋ยวด้านหน้านู้นมีหมู่บ้านของคนอยู่นะครับ ผมพอรู้แล้วว่าไอเนี่ย แต่ผมจะตามผีตนนี้มานะครับแล้วก็จะจับมัน เค้นมัน เค้นมันให้รู้รู้แล้วรู้รอดไปเลยนะครับว่า ใครเป็นคนส่งตัวมันมา แต่ตัวผมเองผมรู้อยู่แล้วแล้วก็ผมจะนำสิ่งสิ่งนี้นะครับของอาจารย์สาม ยัดเข้าปากของมัน นี่เป็นอา องค์พระด้านในนะครับแล้วก็ เศษ อะไรสักอย่างของลุงสามนะครับแกบอกว่าถ้ายัดใส่ ปากพวกทูตผีปีศาจนะครับจะทำให้มันปวดแสบปวดร้อนนะครับ นู่นครับ เดี๋ยวด้านหน้ามีบ้านครับมีบ้าน เดี๋ยว มันเข้าไปในป่าผืนนู้นแล้วนะครับ ผมเอามันแน่ครับทุกคน ไม่ต้องห่วงครับ นู่นนู่นเจอละ นู่นเข้าไปฝั่งนู้นก็ ผมรู้ทุกซอกครับทุกคนไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวมันได้กลับไปหาคนที่ส่งตัวมันมาแน่นอน ผมค้านจัดผมบอกตรงเลยนะครับ นู่นเจอละเจอละเจอละ นี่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 มันยังจำจำมองมองนะครับ เหมือนมันทำพิธีกรรมเสร็จยังไม่ดีหรือเปล่า เฮ้ยมึงจะไปไหน มานี่ เฮ้ย แม่งทุกคน มันหายเข้าไปทางนี้แล้ว ผมจะตามมันไปยังไงครับ ทุกคนครับ ผมจะตามมันไปยังไงดี เดี๋ยวมันหายเข้าไปทางนี้แล้ว เอาไงดีครับทุกคน โอ้ปวดจี๊ดเลยนะทุกคน ผมปวดสมองผมนี่จี๊ดจี๊ดเลยอ่ะ นี่หรือเปล่าไอ้ก้านที่มัน จะมาโยนใส่บ้านผม แต่ว่าผมตื่นมาเจอก่อนนะครับ เห็นไหม โอ้ก้านนี่เต็มไปด้วยสายสิญจน์เลยนะครับ เดี๋ยวตัวของมันอยู่ไหนเอ่ย มันไวจัดเลยนะครับ หายไปไวจัดนะครับ แบบสว่างพอดีเลยนะครับ ต้นตอคือไอ้พานเยี่ยมพันยอดนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามันให้ถึงที่สุดนะครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงครับ หลายวันมานี้ที่ผมไม่ได้อัพคลิปให้ทุกคนดูผม กำลังจับตามองสิ่งสิ่งนี้อยู่นะครับที่ทุกคน กำลังจะได้ชมนะครับคลิปคลิปนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ผมจับตามองมา สองสาม วันแล้วนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยรู้สึกว่าผิดปกติ นะครับมา สองสาม วันแล้ว มันเข้าไปทางนี้เลยอะทุกคน ผมจะตามยังไงเนี่ย นี่เป็นสำนักสำนักสงฆ์นะครับที่เดียวนะครับ สำนักสงฆ์นะครับ เขาจะเลี้ยงพวกหมานะครับ พวกพิทบูนะครับพวกหมาไซส์ใหญ่ๆนะครับไว้ตรงนี้นะครับ ผมจะไม่กล้าเข้าไปโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าผมเข้าไปผมโดนงับขาแน่นอนนะครับ เฮ้ย นั่นก็เช้าด้วย ยังไงยังไงก็แล้วแต่ทุกคน ผมรับประกันได้ว่ามันหนีไปได้ไม่ไกลมาก ผมจะ อ้อมไปในป่าผืนด้านหน้านู้นนะครับแล้วก็จะ ล้อมไปเล่นงานมันด้านหน้านู้น ผมคิดว่ามันน่าจะไปป่าเส้นนู้นเพราะว่ามันมีอยู่แค่สองเส้นเท่านั้นเส้นนี้คือการเข้าไปในหมู่บ้านอีกเส้นหนึ่งคือเข้าไปในผืนป่านะครับซึ่ง รับประกันได้ว่ามันไม่กล้าเข้าไปในหมู่บ้านในช่วงเช้านี้แน่นอน นะครับผมจะตามมันไปยังผืนป่าด้านหน้านู้น นะครับ หมาเห่าผมหรือเห่ามันไม่รู้นะ โอเคทุกคน ผมไม่รอช้าละเดี๋ยวผมจะรีบไปดักมันด้านหน้านู้นดีกว่าทุกคน เดี๋ยวรอติดตามกันครับผมบ๊ายบายทุกคน